สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่คลิปของเรานะคะ ซึ่งจะมาคุยกันเรื่องปัญหาของภาคใต้ ใจ คือมีคำถาม คือว่าทำไมเนี่ยใจถึงไม่เห็นด้วยกับการเรียกคนที่ก่อความรุนแรงในภาคใต้ว่ากลุ่มโจรในเมื่อเขาฆ่าคนบริสุทธิ์อย่างเช่นพระอย่างเช่นครู
คือจริงๆแล้วการใช้คำว่าโจรเนี่ยมันเป็นคำที่มีอคติ โจรแท้ในประเทศไทยคือทหารปล้นประชาธิปไตย พวกที่มือใครยาวสาวได้สาวเอานักการเมืองนายทุนนะที่สนับสนุนทหารลามาดก็ปล้นประชาชนเหมือนกัน แต่ว่าคนที่ต่อสู้ในภาคใต้เนี่ยเช่น RKK เนี่ยไม่ใช่โจร เขาเป็นคนที่อยากจะปลดแอกตนเอง ฉะนั้นเราควรจะเรียกเขาว่าผู้ที่จับอาวุธกบฏต่อรัฐไทยมากกว่า ทีนี้บางคนก็จะพูดถึงเรื่องของการเผาโรงเรียน การฆ่าครู เราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยระบบการศึกษาที่รวมศูนย์ และใครๆก็รู้ว่าระบบการศึกษาไทยมันแย่แค่ไหน มันแบบโฆษณาชวนเชื่อ กล่อมเกลาให้คนเคารพอมาตย์เนี่ย ระบบการศึกษากลายเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับของฝ่ายกรุงเทพเนี่ยที่จะทำให้คนในภาคใต้เนี่ยเรียนนะตำราประวัติศาสตร์เรียนเรื่องสังคมจากมุมมองของ ชนชั้นปกครองภาคใต้ชนชั้นปกครองในกรุงเทพ
อือฮึ
ซึ่งมันก็สร้างความ โกรธแค้นเป็นอย่างมาก เพราะมันไม่ให้ความเป็นธรรมกับคนที่ เติบโตในนราธิวาส patani หรือยะลา
ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องของ คือมีคำถามเกี่ยวกับกลุ่มเยาวชนในภาคใต้ว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาถูกหลอกไปเพื่อให้เข้าร่วมกับขบวนการแบ่งแยกดินแดนไหม อันนี้คือเป็นหลายๆคำถามที่เห็นอยู่ในข้อถกเถียง
จริงๆแล้วคนที่ถูกหลอก นะคือ พลเมืองส่วนใหญ่ในประเทศไทยที่เป็นไทยพุทธ คนเสื้อแดงด้วยถูกหลอกว่านะคนในภาคใต้เป็นคนป่วน นะอย่าง
อือฮึ
RKK หรือว่าคนที่จับอาวุธเนี่ยเป็นคนป่วน จริงๆแล้วเนี่ย รัฐ patani เนี่ยที่เคยดำรงอยู่เนี่ยก็ถูกแบ่งแยกระหว่างอังกฤษกับ กรุงเทพในสมัยรัชกาลที่ 5 คนในพื้นที่ที่เป็นคนชาวมาเลมุสลิมเนี่ยก็ถูก เหมือนกับว่ายึดครองมา
อือฮึ
ไม่มีการเคารพ นะศาสนาของเขาไม่มีการเคารพภาษาที่เขาพูดไม่มีการเคารพประเพณีอะไรทั้งสิ้นเอาเรื่องของไทยไทยพุทธพุทธภาคกลางนะครับ
อือฮึ
ไปยัดเยียดเขาตลอดเวลา แล้วตอนนี้เนี่ย <coughs> คือมันมีการยึดครองพื้นที่โดยทหารและตำรวจมาอย่างต่อเนื่อง แล้วมีการค้นบ้าน มีการอุ้มฆ่า มีอะไรต่ออะไร ไม่ต้องไปเป่าหูใครหรอก ถ้าเราเป็นเยาวชนในมาเล มุสลิมในภาคใต้นะคือความโกรธแค้นมันเกิดขึ้นเนื่องจากการกระทำของฝ่ายรัฐไทย
ทีนี้เนี่ยปัญหาภาคใต้เนี่ยเรามองดูปัญหานี้โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับอดีตมากๆได้ไหม เพราะว่าอ่ะเมื่อกี้ใจก็พูดถึงเรื่องของการศึกษาว่ามาจากภาคกลางมั่งอะไรมั่งแต่ว่าในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ยเขาก็สอนให้เป็นคนดีไม่ใช่หรอก็ไม่เห็นมีการเหยียดเชื้อชาติอะไรแล้วก็ในกรณีของตากใบเนี่ยก็ไม่ควรจะเอามาประเด็นมาก ก็ไม่ควรจะเอามาเป็นประเด็นมากแล้วก็มันเกี่ยวข้องยังไงกับการเมืองไทยภาพรวมและเกี่ยวกับคนไทยโดยรวม
จริงๆแล้วประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ใช้ในปัจจุบัน เราจะมาปกปิดประวัติศาสตร์ไม่ได้บอกว่าที่แล้วก็แล้วกันไป คือจริงๆแล้วปัญหามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อย่างที่ผมว่า มีการกดขี่คนในพื้นที่ ในรัชกาลที่ 6 ก็มีการกดขี่คนในพื้นที่จนเกิดการกบฏ นะ รัฐบาลไทยก็พยายามควบคุมสถานการณ์ มันมีวีรชนของ patani ชื่อฮาจีสุหลง นะครับ เขาเป็นคนที่พยายามที่จะ ปลดแอกคนใน แคว้น patani หรือว่า สามจังหวัดนั่นแหละ แล้วเขาก็มีข้อเสนอว่าควรจะมีการปกครองพิเศษ ในสมัยอาจารย์ปรีดี
เป็นยังไงคะ
ก็คือเขามองว่าจริงๆคนในพื้นที่ควรจะมีสิทธิเสรีภาพในการปกครองตัวเองพอสมควรนะครับ อย่างที่หลายๆประเทศทั่วโลกก็มีการกระจายอำนาจ เพราะว่าไทยเนี่ยมันมีการปกครองแบบรวมศูนย์ แต่ปรากฏว่าอาจีสุหลงเนี่ยถูกฆ่าตายโดยรัฐไทยในสมัย ผินเผ่าหรือว่า จอมพลป.ก็คือนี่มันเป็นการกระทำอันป่าเถื่อนของรัฐไทยมาตลอดเวลา นะพอมาถึงเรื่องของ <coughs> ปัจจุบันนะครับ มันไม่นานมาเนี่ยที่มีการเข่นฆ่า เยาวชนเนี่ยที่ไร้อาวุธ ที่ตากใบ มีทั้งชายหญิงและเด็กด้วยมาประท้วงเพราะว่าชาวบ้านถูกจับ คือมันมีการรังแกอยู่ตลอดเวลา และถ้าใครสนใจว่าเรื่อง แบบนี้เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรต่อเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะที่มีการบุกเข้าไปที่ ฐานทัพทหารเนี่ยก็ลองอ่านบทความในประชาไทยเรื่องมารโซจันทราวี วาวดี เพราะว่าคนนี้เขาถูกจับที่ตากใบ แล้วก็ถูกกองไว้หลังรถ ทหารพอดีเขารอดมาได้แต่เขาคับแค้นมากแล้วก็ มันไม่ใช่แค่ว่ารอดมาได้เนี่ยพอรอดมาได้เนี่ยคือเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทหารก็มาค้นบ้านทหารก็มาจับคนในครอบครัวตลอดเวลาแล้วเราไม่ควรแปลกใจที่เขาเนี่ยก็ในที่สุดเนี่ยเขาก็ไปเข้ากับกลุ่ม RKK เพื่อจะต่อสู้กับรัฐไทย นะครับการที่ คนจะมาบอกว่าคนอย่างนาวาเอกสมเกียรติจะมาบอกว่าเนี่ยต้องบอกนะเยาวชนว่าอย่าใช้ความรุนแรงนะก็คือจริงๆผู้ที่ใช้ความรุนแรงคือทหาร มันเป็นการตอแหลมันเป็นการหน้าด้าน แล้วจริงๆแล้วเนี่ย คนที่ไม่ใช่ทหารคนที่เป็นพลเมืองไทย ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเวลาบอกว่าไม่ควรจะมีการใช้ความรุนแรงเนี่ย มันก็เหมือนกับการพูดกับคนที่กำลังถูกข่มขืนว่าอย่าไปป้องกันตัวเองนะครับฉะนั้นเราต้องดูว่า จริงๆแล้วจุดกำเนิดของปัญหามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่รัฐไทยจุดกำเนิดของความรุนแรงอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่รัฐไทยมันต้องแก้ตรงนั้น
สั้นๆนะคะแทรกเข้ามาสงสัยจริงๆแล้วในประเทศไทยมีพื้นที่ส่วนไหนบ้างที่มีการปกครองพิเศษอย่างเช่นกรุงเทพนี่ถือว่าเป็นการปกครองพิเศษไหมเพราะว่าผู้ว่ามันเลือกตั้งได้
จริงๆแล้วมันมีการกระจายอำนาจน้อยมากในประเทศไทย นะกรุงเทพอาจจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งถือว่าเป็นการกระจายอำนาจอยู่บ้างแต่มันไม่พอหรอก คือถ้าเราจะแก้ปัญหาภาคใต้เนี่ยเราจะต้อง ไม่คิดถึงพรมแดนรัฐชาติเราจะต้องไม่มี บทในรัฐธรรมนูญที่บอกว่าประเทศไทย แบ่งแยกไม่ได้อะไรทำนองนี้คือประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่า คนในสังคมจะอยู่กันอย่างไรด้วยมิตรภาพด้วยความสงบสุขไม่ใช่ว่าจะต้องมีพรมแดนที่ศักดิ์สิทธิ์จะต้องมาโบกธงชาติจะต้องมาคลั่งชาติกันนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่มันจะต้องมีการนะปกครองตนเองในรูปแบบต่างๆแต่ไม่ใช่ว่ากำหนดมันจากกรุงเทพนะคือชาวบ้านในพื้นที่จะต้องเป็นคนคุยกันว่าเขาอยากจะปกครองตนเองอย่างไรเขาอยากจะใช้ภาษาอะไรบ้างเป็นภาษานะทางการเขาอยากจะ มีเทศกาลอะไรบ้างเขาอยากจะให้ศาสนาเขามีเกียรติอย่างไรนะครับไม่ใช่มาบอกว่า ประเทศไทยมีศาสนาเดียวมีภาษาเดียวอะไรทำนองนั้นซึ่งจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าไอ้แนวความคิดแบบนี้ มันผูกพันกับการที่ชนชั้นปกครองไทยไม่ว่าจะเป็นทหารหรือนายทุนนะอย่างเช่นทักษิณชินวัตรเนี่ยซึ่งก็มือเปื้อนเลือดที่ตากใบด้วย คือมันเกี่ยวโยงกับแนวความคิดที่ดึงเอากษัตริย์มาเป็นจุด รวมศูนย์นะแล้วก็ห้ามวิจารณ์กษัตริย์แล้วทำให้กษัตริย์เป็นเทวดาซึ่งอันนี้มันเข้ากับเรื่องของการทำให้ประเทศไทยเป็นการปกครองแบบรวมศูนย์
โอเคคำถามสุดท้ายนะคะ ก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของ ดินแดน ทีนี้เนี่ย คือเราควรจะมีท่าทียังไงเกี่ยวกับ การแบ่งแยกดินแดน เพราะว่าคือมันยังมีคำถามอยู่ตรงที่ ตอนนี้เนี่ยรัฐไทยก็ส่งเสริมให้มีโรงเรียนปอเนาะแล้วก็ส่งเสริมผู้นำศาสนา แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากจะแยกดินแดนไป แล้วทีนี้ถ้าเกิดภาคเหนืออาณาอะไรนะอาณาเขตล้านนาเนี่ยอยากจะแยกดินแดนไป มันจะไม่เกิดปัญหาขนาดใหญ่ขึ้นมาเหรอ โดยเฉพาะในเรื่องของเสถียรภาพ
คือเวลาเราพูดถึงเสถียรภาพเราต้องตั้งคำถามว่าเสถียรภาพสำหรับใคร
อือฮึ
นะสำหรับผมเนี่ยเสถียรภาพในเรื่องของชีวิตของประชาชนความสุขความสงบสุขอันนั้นคือเสถียรภาพแต่เวลานักการเมืองหรือทหารพูดถึงเสถียรภาพเขาพูดถึงเสถียรภาพในการปกครองของอำมาตย์ต่างหาก ฉะนั้นเนี่ย เราไม่ควรจะเกรงกลัวว่านะฝ่ายล้านนาหรือว่าคนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเชื้อสายลาวนะไม่ใช่คำด่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยประกอบไปด้วยหลายหลายเชื้อชาติไม่ควรจะเรียกว่าประเทศไทยควรจะเรียกว่าสยามต่างหาก นะแล้วควรจะมีการนะให้เกียรติกับหลากหลายเชื้อชาติให้เกียรติกับหลากหลายวัฒนธรรมแล้วถ้าใครเนี่ยทนไม่ได้ที่จะอยู่กับรัฐไทยนะรัฐสยามหรืออะไรแบบนั้นก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะแยกออกไปจะมาบังคับให้คนเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของคนอื่นได้ยังไงอันนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วเราจะไปกลัวทำไมนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับประชาชนพลเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นจากการที่รัฐไทยเนี่ย เข้าไปนะทำให้3จังหวัดภาคใต้เนี่ยกลายเป็นอาณานิคมเราไม่ได้ประโยชน์อะไรทั้งสิ้นทหารที่เป็นลูกหลานคนจนที่ไปตายตรงนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์เราไม่ได้ประโยชน์จากการที่มีการทุ่มเท งบประมาณทหารลงไปตรงนั้น นะเราควรจะสร้าง เสรีภาพเราควรจะสร้างสันติภาพด้วยการที่นะเราจะให้เสรีภาพและเกียรติกับคนในภาคใต้แต่ทีนี้ก่อนที่จะจบเนี่ยมันต้องทิ้งท้ายนิดนึงว่า นะถึงแม้ว่าผมเห็นใจนะกลุ่ม RKK ที่จับอาวุธ นะกบฏต่อรัฐไทยเนี่ยแต่ผมมองว่าวิธีการต่อสู้ที่ดีที่สุดเพื่อที่จะปลดแอกตนเองนะอันนี้ไม่ว่าจะเป็น เสื้อแดงหรือเป็นคนในภาคใต้ที่เป็นมาเลมุสลิมเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือการ สร้างขบวนการของมวลชนนะขึ้นมาแล้วก็เน้นเรื่องการเมืองของมวลชนต่างหากอันนี้แหละครับคือสิ่งที่จะไปกดดันให้ รัฐไทยต้องยอมบ้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่เป็นไทยพุทธหรือคนที่ อยู่ในภาคอื่นๆก็มีภารกิจสำคัญก็คือว่าเราต้องตั้งคำถามตลอดเวลาเราต้องคือถ้าเราเนี่ยมัวแต่ไปสนับสนุนทหารเนี่ยเราก็จะชวนให้คนมาเลมุสลิมมองว่าเราคือศัตรูเหมือนกัน เราต้องตั้งคำถามเราต้องจี้รัฐบาลว่าเมื่อไหร่จะ มีการปกครองตนเองในภาคใต้เมื่อไหร่จะให้เกียรติกันบ้างนะ
โอเคค่ะสำหรับเรื่องภาคใต้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอจบด้วยคำนี้ก็แล้วกันไม่มีความยุติธรรมสันติก็ไม่เกิดนะคะ เสื้อแดงเคยใช้เป็นสโลแกนช่วงนั้นช่วงหนึ่งที่เราต่อสู้หนักๆด้วยสวัสดีค่ะ
Menyecske, menyecske, megmondám ez este, ne menj ki cserésbe, ne menj ki cserésbe.